หมื่นสามพันแปดร้อยสิบกว่าดอลลาร์ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้แอพาพี่น้องมากินเมนูที่หามาเอง มีซื้อบ้างบางอย่างค่ะ หมกหน่อไม้ร้านยายลอย แล้วก็ปลาแดกบอง คั่วแม่เป้ง เออปิแม่น้องบัวมาให้ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่ไปหามา อันนี้เป็นไข่จักจั่นเด้อจ้ะหมกมามันสิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะไข่จักจั่นหมกมาสิเป็นแบบนี้เนาะเพิ่นสิว่าว่าเอ้าคือได้น้อยแท้แบ่งกันจ้ะเพราะว่าหลายเฮือนแนวแซ่บเนาะพ่อแม่อายมัก เพิ่นหมกมาแล้วเพิ่นก็แบ่งมาให้อายหมกมาแล้วมันก็จะเป็นสีแดงๆข้างในก็จะสีเหลืองๆนะใส่เบิ่งเนาะอันนี้ไออุ่นใส่ไมโครเวฟมันก็เลยแข็งแหน่จังหน่อยเนาะพอไปจริงคือมันจะไม่แข็งปานนี้ เห็นบอกไอไออุ่นใส่ไมโครเวฟวิธีกินก็คือนี่จ้ะรสชาติมันสิมัน อืมครับผักเน่าหอมขนาดเลยอืมผัดแซ่บไปแซ่บแซ่บจ้ะบินไปบินมาเนี่ยบ่แม่นยุ่งเลยอย่างเลยจ้ะแมงเม่าฝนตกเลยจ้ะนางเอกมันนี่ไข่จักรจันทร์เพราะว่ามีคนถามว่ากินแนวใดเนาะมันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยจ้ะคือไข่เลยแหละไอ้มีคลิปโตไอ้มกอยู่จ้ะแต่ว่ายังบ่ตัดต่อซื้อมาจากตลาดแต่ยังบ่ได้ตัดต่อเนาะมังเอะแม่เอามาให้จ้ะอืมไอแซ่บสมัยเด็กน้อยเนาะไข่จักรจันทร์มันหลายเฮ็ดแบบนี้จ้ะเฮ็ดแบบนี้พ่อแม่มันก็เทแบบนี้ให้เนาะมันก็สิเอาไข่จักรจันทร์ใส่ข้าวแบบนี้โอ้หมดเลยตายรถไปมันก็สิบี้แบบนี้บี้มันก็สิแตกเหลืองแบบนี้ให้ลูกกินพวกไอ้ก็กินแล้วก็อืม ผักหนาวแซ่บ อืมตกใจ บ่ได้เอากินป่ามานำจ้ะ เอาชายป่า มากิน มีขุดมาแล้วลืมมันเหือดเอื้อย คุยเลยละอืม อืม เมนูนี้เสียเงินแค่สิบยี่สิบบาท ห้าสิบบาท ไข่จักรจัน มัน แซ่บ ไอเจอคอมเมนต์หนึ่งมา ไอไปลบ คอมเมนต์ใดดีๆไอก็ไม่อยาก เข้าไปอ่านแล้วเจอเนาะไอก็ขอลบแล้วจ้ะเด้อเนาะบ่แม่นว่าเลือกเอาแต่คอมเมนต์ดีๆเก็บไว้ไอก็ อยากเอาแต่คอมเมนต์ดีๆกับแม่นอยู่จ้ะ อะไรที่ บั่นทอนจิตใจไอก็ไม่อยากไปอ่านแล้วเจออีกเนาะ เพิ่นว่ากับไอว่า ไอบ่ได้ดราม่าเด้อไอเล่าสู่ฟังไอกินข้าวก็เล่าไปเป็นคนมักเว้าจ้ะ อืม น้ำมันยังไม่แซ่บ เพิ่นบอกกับไอว่า สงสัยกู้เงินทำรีสอร์ทแน่เลยเผื่อที่จะอวดรวยเพราะว่าเป็นเมียฝรั่งแต่เบื้องหลังต้องไปหาของป่าเพื่อที่จะส่งธนาคารเพราะว่า ว่าไอ้นั่นกู้เงินความหมายเนาะ กู้เงินธนาคาร เฮ็ดเฮือน ไอ้คือไอ้บอกเด้อจ้ะไอ้บ่สามารถที่จะให้คนทั้งโลกใบนี้อ่ะเข้าใจในตัวไอ้หมดได้เพราะว่าไอ้ก็บ่ได้อธิบายอย่างมากมายเนาะ เพิ่นสิเข้าใจบ่นั้นก็เข้าใจไป มันเป็นหยัง อืม ไอ้แซ่บ จักสิเว้าแนวใด คือ ไอ้บอกว่า เมื่อหนึ่งนะไอ้สิมีเงินสิบล้านร้อยล้านไอ้ก็คือไอ้เนี่ยจ้ะ เบื้องหลังเบื้องหน้าเป็นแนวใดก็เป็นแนวนั้นจ้ะมักหากินหานั่นหานี่เฮ็ดโตแบบนี้แหละจ้ะสมถะ อืม อายก็บ่สามารถห้ามความคิดเพิ่นได้เนาะ คิด แนวใดก็คิดเลย อืม แล้วแต่เพิ่นสิคิดจ้ะ บางเทื่อเนาะการที่เฮาทุกข์เฮารวยเฮามีเงินมีทองเฮาก็บ่จำเป็นต้องโพสต์ไปบอกทุกทุกๆคนทุกๆอย่างในชีวิต อายก็บ่สามารถบอกไปว่าเออ ฉันทำรีสอร์ทเนี่ย เงินฉันเองนะ คนที่เขาบ่อยากเชื่อจั่งใดเพิ่นก็บ่เชื่อจ้ะ คน เพิ่นรู้ว่าตัวอายเป็นแนวใดเพิ่นรู้อยู่แล้ว แต่คนติดตามอีหลีเนาะ อืม อายบ่ค่อยมักกินข้าว กินอาหารดีดอก กับผักเน่าเหม็นๆ อายบอกอยู่แล้วว่า อิหยังที่เกินตัวอายนะ อายบ่เฮ็ดจ้ะอืมอายย้านอายทุกข์ในอนาคตอายขอใช้ชีวิตแบบนี้ดีกว่า มีจะเฮ็ดบ่มีก็อย่าแบบนี้นะ การหาอยู่หากินของป่านี่ก็เป็นอิหยังที่เอาเอาหน่อไม้จำหน่อไม้เจ้าจะจื้อเจ้า อืม การที่อายหาของป่าเนี่ยก็เป็นอย่างที่อายมัก หมดละใครจะกระจับ อืมนั่นแหละจ้ะ แต่ก็มีแค่น้อยคนที่บ่เข้าใจในตัวอายเด้อจ้ะ โดยส่วนมากคนสิฮักสิแพงในตัวอายแต่อายก็บ่แม่นว่าอาย เวลาคนด่าทำเป็นมาพูดสิว่าแม่นเนาะ บ่แม่นจ้ะเล่าสู่พี่น้องฟังซื่อๆว่าอายน่ะเป็นแนวนี้แนวนี้ชีวิตของอายนะอืม บางคนเพิ่นก็ว่าทำ YouTube สามารถซื้อ ที่ดิน ซื้อที่ดินซื้อบ้านเอ้ย ซื้อที่ดินสร้างห้องเช่าได้เลยเหรอ มันได้ดีรายรายจ่ายมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ อาสิบอกคลิปนี้เลยเด้อว่าตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาไอได้เท่าใดอย่าดราม่าได้จ้ะ ไอได้เงิน สี่ปีเนาะย่างห้าปี ได้เงิน สองหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ กว่าดอลลาร์ไปหารเบิ่งโอ้ย ไปคูณเบิ่งมันก็ตกอยู่ประมาณเจ็ดแสนเนาะก็ว่าง่าย รถกันนี่เท่ากับว่าไอ้จกเงินแสนห้าซื้อจ้ะนอกนั้นก็เป็นเงินของ YouTube จ้ะเออ บอกแบบนี้ซะ เพราะว่าหนึ่งเงิน YouTube เนี่ยไอ้ไม่เคยใช้จ้ะเงินใดที่เป็นเงินรายรับจากตรงนี้ไอจะไม่ใช้ เงินที่ไอใช้นี่ก็คือเงินที่ พ่อใหญ่ให้บ้าง เงินที่ได้จากส่วนอื่นบ้างเงินห้องเช่าเนี่ยไอกับบอใช้จ้ะอืม เพราะว่า ถ้าเราใส่เงินมั่วๆไปเนี่ย เวลาที่ธุรกิจเงินมันบ่ อัพอัพขึ้นมาเท่าเมื่อย ฉะนั้นเขาแยกเลย บัญชีอันใดใช้อะบัญชีอันใดเก็บ อืม บัญชีอันใดเป็นบัญชี ที่เราเฮ็ดธุรกิจมันจึงได้มีกำลังใจอีหลีใด ไอ้เว้าสู่ฟังได้นี่ อืม เสียดายเนาะใครอยากก็ยำหน่อยแต่ยังว่าแหละพ่อแม่มัก ดีใจที่เพิ่นมักกิน คนที่หาก็มีความสุข แมงเม่าหลายขนาดเลย เผ็ด บ่ฮู้ว่าเผ็ดหน่อไม้หรือเผ็ดเนี่ยเผ็ดจ้ะ จกเข้ามาหน่อยเดียว ไอ้บ่ค่อยนึ่งข้าวกินเพราะว่าหยังรู้ปะ ไอ้บ่ค่อยกินข้าว นึ่งเหลือๆมันตัวแห้งคาติ๊บหุงก็กัน เททิ่มเสียดายจ้ะสู้ไปซื้อเอาหรือว่าไปเอาเฮือนเอ้ยดีกว่า อืม กินน้ำยังแซ่บพี่น้องเอ้ย อิ่มเราได้ไปดีได้มาจบให้พี่น้องฟังขึ้นฮอดแต่แต่ว่าส่วนนี้เป็นส่วนของ อาหารป่าหน่อไม้หลายหลายเป็นปีแรกที่ไอ้ซับหน่อไม้ปกตินี่จะเป็นคนถ่ายให้เอื้อยเพิ่นซับปีนี้ลงมือเองเพราะว่าเอื้อยเพิ่นเปิดร้าน ร้านซ่านะร้านซ่าร้านกาแฟ อืมวันนี้ไอ้ละเฮ็ดเองให้เด็กน้องมาถ่ายให้โอ้รับตาเห็นแต่กอหน่อไม้จ้ะ มีความสุขหลายอยู่บ้านก็ได้ขึ้นหอผู้ใหญ่ก็ขึ้นหออยู่สถานการณ์ไม่รู้จะเป็นอะไรพี่น้องจ๋าแต่ว่าโทรคุยกันกูมือเพิ่นก็บอกฉันฉันคิดฮอดเธอเด้ฉันก็คิดฮอดเธอคือกันช่องปีเอเอ้ยจะเสียแนวใดเนาะจ๊ะเนาะฝากติดตามเพิ่นในเด้อจ้ะเด้อเพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดคอนเทนต์ไปแนวใดถ้าฉันมาอยู่กับเธอเฮาก็คงได้เฮ็ดคลิปนำกันจังนั้นจังนี้เพิ่นก็เว้าอยู่จ้ะ ฝากเป็นกำลังใจเพิ่นก่อนเนาะคลิปก็ตามมาทีหลังจ้าขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เป็นกำลังใจให้ไอเสมอมาขอบคุณค่ะบ๊ายบาย